สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาทำหมึกผัดกระเทียมพริกไทยกันนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราจะลวกหมึกก่อนนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูสัก1หรือ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ จากนั้นใส่หมึกที่เราหั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็ลวกนะคะ ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ เพื่อนๆ ลวกให้หมึกเราสุกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราลวกหมึกก่อนเนี่ย เวลาเราไปผัดนะคะ น้ำเขาจะไม่ได้ออกเยอะนะคะ จะทำให้ผัดของเราไม่เจิ่งนองเกินไปนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆสับกระเทียมเพื่อที่จะเจียวกระเทียมนะคะสำหรับโรยหน้านะคะ เพื่อนๆ เราก็สับกระเทียมให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจียวกันเพื่อเอาไว้โรยหน้าหมึกกระเทียมพริกไทยของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะตำกระเทียมพริกไทยสำหรับผัดหมึกของเรานะคะ ก็ใส่พริกไทยนะคะ เพื่อนๆประมาณครึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยเม็ดตำก็บุบๆตำๆแล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ตำรวมกันให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ อันดับแรกเพื่อนๆก็ใส่น้ำมันนะคะ เราจะเจียวกระเทียมสำหรับโรยหน้าหมึกกระเทียมพริกไทยของเราก่อนนะคะ เพื่อนๆ ให้ใส่กระเทียมลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ เพราะถ้าปล่อยให้น้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่กระเทียมเนี่ย จะทำให้กระเทียมเราไหม้ได้นะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ก็เจียวไปจนกระเทียมเราเหลืองกรอบสวยนะคะ จากนั้นก็ให้กรองกระเทียมกับน้ำมันออกจากกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราแช่ทิ้งไว้ในน้ำมันที่ร้อนกระเทียมเราจะไหม้ได้นะคะ ให้แยกออกแล้วก็สะเด็ดน้ำมันให้เรียบร้อยก็หน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาผัดกันต่อก็ใช้น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมนะคะ เล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้ลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ให้เครื่องที่เราตำเขามีกลิ่นหอม แล้วก็จากนั้นใส่น้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หรือซอสหอยนางรมนะคะ เพื่อนๆ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ผัดน้ำซอสให้รวมกันนะคะ ผัดให้เข้ากัน เพื่อนๆสามารถชิมรสได้เลยนะคะ ตอนนี้ถ้าชอบหวานหรือเค็มก็ปรับเพิ่มรสได้ตามความชอบนะคะ จากนั้นใส่หมึกที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วลงไปผัดรวมกับน้ำซอสของเรานะคะ ผัดให้คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ให้หมึกเราคลุกกับน้ำซอสให้ทั่ว กลิ่นหอมมากๆนะคะ ตอนนี้ หอมกระเทียมพริกไทยสุดๆเลย เพื่อนๆชิมรสได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆ แล้วก็จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ หมึกสดๆ กรอบๆนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้หอมกรอบนะคะ เหลืองสวยด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ หน้าตาดีมากๆเลย รสชาติดีด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Hasta luego.